วันนี้นึกอยากกินเมนูนี้มากๆเลยค่ะ จะเอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะมาเตรียมเครื่องกันก่อนอย่างเห็ดฟาง เต้าหู้ เราจะใช้เป็นเต้าหู้แข็งนะคะ แล้วก็จะหั่นต้นหอมพริกชี้ฟ้าสับกระเทียมรอไว้ค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนตามด้วยเต้าหู้แข็งลงไปทอด เราจะทอดแค่ผิวพอกรอบๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ใช้กระทะใบเดิมเหลือน้ำมันไว้สักเล็กน้อยตามด้วยกระเทียมแล้วก็เห็ดฟางลงไปผัด พอเห็ดฟางของเราเริ่มสุกนะคะ ตามด้วยถั่วงอกปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมซอสปรุงรสพริกไทยน้ำตาลและที่ขาดไม่ได้จะเป็นน้ำปลาแท้ 100% ตราหอยนางรมสูตรไลท์ขวดนี้จะให้ความหอมกลมกล่อมไม่เค็มมาก ที่สำคัญลดโซเดียมถึง 30% ค่ะ เราจะใช้ไฟแรงในการผัดนะคะ พอถั่วงอกของเราเริ่มสลดนะคะ ก็ตามด้วยเต้าหู้ที่เราทอดไว้ ต้นหอมพริกชี้ฟ้า แล้วก็น้ำซุปสักเล็กน้อยค่ะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ อย่าผัดนาน แค่นี้ก็จะได้ถั่วงอกผัดเต้าหู้ เมนูง่ายๆที่กินกับข้าวสวยอร่อยมาก แล้วจะบอกเคล็ดลับนะคะ เราจะกินเมนูนี้กับน้ำปลาพริกป่น บีบมะนาวใส่ลงไปหน่อยนึงนะคะ จะช่วยทำให้เจริญอาหาร ให้เมนูอาหารของเราอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอฝากเมนูง่ายๆไปทำทานในวันหยุดนี้นะคะ